มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเนาะ พิเศษแบบเย็นๆ สะเวินสะเวิน <laughs> ทุกฝ่ายมารวมบุญกันคู่มือคู่มือ <coughs> อ้าว <coughs> ก่อนอื่นหลวงตาก็ขออนุโมทนา <coughs> เนาะตั้งแต่วันที่ สามสิบเนาะ <coughs> โอ้คือเก่งแถวทางครัว แพ้บแล้วเลยเนาะเอามื้อนี้บ่สวยดอกเด้อ ให้เศร้ากูมูจักหน่อยแน่ มื้ออื่นบางที่มันอาจจะมีพิเศษอีก เพราะว่าคุณหมอเพิ่นอยากมาตรวจสภาพ ร่างกายเรียกว่าสุขภาพร่างกายของครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณร <coughs> ตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์เพื่อจะได้ข้อมูล ว่าปลอดภัยบ่หรือมีโรคอีหยังแน่ เพื่อจะได้ดูแลกัน เนาะ <coughs> เอาก็ขออนุโมทนาสาธุการ <coughs> พระครูประภัสวุฒิคุณ พระอาจารย์พิทักษ์สมัยก่อนอยู่น้ำกัน สาธุ <laughs> อยู่น้ำกันบ่อยชะเนงโดนเติบได้ เอิ้นพระอาจารย์พิทักษ์อาจารย์พิทักษ์ <coughs> เป็นเมื่ออยู่บ้านได้เป็นพระครูประภัสวุฒิคุณ พร้อมญาติโยมวัดศรีเจริญ ตำบลนาโพอำเภอบุญดริก จังหวัดอุบลราชธานี ทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนานี่ จำนวนนี่สามพันบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ <coughs> เพิ่นว่าอยากพาญาติโยมปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์ปฏิบัติธรรมเพิ่นเลยมา ปรึกษา แต่ว่าอยู่วัดเพิ่นมันมีโรงเรียนมัธยมโรงเรียน ทั้งไฟโลกไฟอย่างน้ำจังที่นาเพิ่นว่านั่นแต่ว่าก็อยาก มีการปฏิบัติธรรมนำเพิ่นว่าหลวงตาเลยว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นว่า <laughs> เนาะ นอกจากนั้นแล้วก็ <coughs> พาเพิ่นเลาะวัด อาจารย์มาวิเชียรพาเลาะไปพูนปราสาทธรรมสังเวช แล้วก็กลับมา สนทนาธรรมกันตามสมควรแล้วก็เลย พาเพิ่นไปกราบพระเจ้าใหญ่พระพุทธสันติสุข เพิ่นไปเห็นลานธรรมเพิ่นก็สะอ่อนสะอ่อนญาติโยมก็ดี ก็เลยพาขึ้นหอแก้วชั้นสอง เพิ่นหลงเงิดว่าซั่น เงิดพระเฮ็ด กับญาติกับโยมเฮ็ดซอยกันแล้วโอ้ยก็เฮ็ดงามแต่ว่าซั่น ทางโยมมาจากสระบุรีก็ว่าอือหือว่าซั่น ไม่คิดเลยว่าจะมีอย่างนี้ว่าซั่น <laughs> เนาะเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาเยี่ยมก็เป็นบุญ <coughs> แล้วก็ลงมาทางลุ่ม กลับมากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ทวดหลวงปู่โต หลวงปู่มั่นเป็นต้น เพิ่นโอ้เพิ่นก็สะอ่อนอ่อนซ่อน เหตุไว้ก็เป็นบุญอีหลีญาติโยมทั้งหลาย <coughs> เพิ่นเลย อยากให้บุญเพิ่มเติมเสริมอีก แม่มุกดานี่สีทีมนี่สองร้อยบาท พ่อสมหมาย ท่าเสมอนี่สองร้อยบาท คุณแม่สุกีฉัตรสุวรรณสองร้อยบาท คุณแม่อุไรบัวแสนหนึ่งร้อยบาท <coughs> และผู้ไม่ประสงค์ออกนามสามคนในสามร้อยบาท รวมสุทธิเป็นหนึ่งพันบาทอันนี้บำรุงบวรพุทธศาสนาเนอนิพพานะปัจจโยโหตุ เมื่อวานบอกเข้าไปนอ <coughs> รถทัวร์ แต่ครูบาอาจารย์ขึ้นสี่สิบห้ารูป ไปไปอีหลีเจ้าได้เจ้ารูปบ่ล่ะ เว้นจุลีสิบรูป พอสะดนพาไป รวมเป็นห้าสิบแปดรูป รถหกล้ออีกสองคัน ครูบาอาจารย์พาแม่ชีแม่ออกพอออกไป เนาะเมื่อวานนี่ก็มวนเติบอยู่หลวงตาว่าไปน้ำหลังก็ดี <laughs> เนาะ <coughs> รถฮอนไดก็เลยไปน้ำหลังซะ จันสีพรพาไม่ออกเราขอมาแปดคนพุ่นน่ะบ่ทันเลยยังว่า โอ้แสดงว่าออกแต่เช้าเติบอยู่เมื่อวานนี่ เพิ่นมาฮอดสองโมงเราเรา บ่มีเลยหลวงตาว่าซั่น ไม่ออกมาแปดคนเพิ่นแรกๆว่าสิมาสี่ ก็เลยไปมาผู้นั้นก็อยากมาผู้นี้อยากมา ก็เลยบ่ทันซ้ำจันสีพรบ่เลยท่าหลวงตาก็เลยรับเพิ่นไปกับจันมหาวงเดือน วัดบ่อชะเนงทางบ่อชะเนงเพิ่นไปพูนหาอาจารย์มหาคัมมี ก็เลยบ่ได้ไปวัดพิษทางบ่อชะเนง อาจารย์มหาวงเดือนก็เลย ไปผู้เดียว <laughs> เนาะ <coughs> บัดนี้พวกเฮาทั้งหลายก็ได้ร่วมกันบริจาค เนาะทำบุญ หลวงตาพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อน ไปถวายเพลวัดพิชโสภารามถวายภัตตาหารและกัปปิยภัณฑ์อื่นๆและปัจจัยรวมได้ สองหมื่นแปดพันแปดสิบเอ็ด บาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นก็ขออนุโมทนาพิธี ทำบุญ <coughs> ประจำปี เนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกโรงพยาบาลหัวตะพาน อาหารว่าไม่ยังเอาโหลด เพื่อที่ได้ฉันเกือบสามโมง เพื่อที่ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรแล้วเพื่อขนอาหารบัดนี้ พระสิบห้ารูปปีนี้พระนิมนต์ หลวงพ่อ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญพระหลวงพ่อพระครูกิติโกศลเป็นประธาน เพื่อแล้วละสามโมงแล้วไปแล้วโอ้ว่าสันว่า <laughs> เอาเขาไปห่วมบุญดอกว่าสันหลวงตาว่านอ อันนี้เพิ่นก็เลย <coughs> นายธีรศักดิ์รัตนเทวเนตร หมอตักอ้ายทินหมู เจ้าภาพผู้ถวายปัจจัยหลวงตานี่ หนึ่งพันบาท บัดนี้บุญสังฆทานรวมญาติ พ่อคำปอนแม่นวลจันทร์วงเพ็ญ หลวงพี่แดดบ่ได้ไปนำ เพิ่นทำบุญร่วมญาติอยู่บ้านเพิ่นเลยนิมนต์ครูบาอาจารย์บ้านเฮาไปร่วมละเจ็ดรูป ถวายบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่หนึ่งพันบาทถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟห้าร้อยบาท รวมเป็นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นพ่ออุบลแม่ทิพวรรณ วงเพ็ญนอ ทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนาเนี่ยก็ห้าร้อยบาท ทำบุญบำรุงท่าขันหลวงตาอีกห้าร้อยบาท รวมเป็นหนึ่งพันบาท เนอขออนุโมทนาสาธุ อันนี้ทางจิกดู บัดนี้ไปพุ่นกะ นอแล้วก็มีโยม คนโยมจิรายุโยมเต้นอ ศรีชัยยงพาณิชย์ โยมโชติวัฒน์พลรัศมี โยมทิว นอ โอนปัจจัยถวายทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่หนึ่งพันบาท โอนธนาคารออมสินเมื่อวันที่สามสิบกันยายนหกหกเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที นิพพานะปัจจโยโหตุ นอ อาจารย์มหาวงเดือนเพิ่นกระจิบหลวงตาประกาศอยู่วัดชะเน่ง ว่า ขนาดจียานุศิษย์หลวง ปู่แสงถวายเท่านั้นเท่านี้นะพระเจ้าว่าเลขออกตัวหลวงตาเพิ่นว่า จะมันเลขอีหยังบ่แล้วว่าซั่น เนาะอันนี้บ่ได้ประกาศเลขอันนั้นได้ว่าซั่น ประกาศเลขบุญอันนี้ว่าซั่นหลวงตาว่าเนาะ อันนี้นอกจากนั้นร้านปฏิรูปคอนกรีตเมื่อวานนี้ เนาะ ปฏิรูปคอนกรีตนั้นแม่นาง พร้อมครอบครัวทำบุญถวายหลวงตาหนึ่งพันบาท อุทิศให้นะพ่อเฉลิมพงษ์พรหมมา คือสิคือทอดพ่อบ้านไปอยู่ที่เขาเนาะ เป็นเลย ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อันนี้จะขออนุโมทนานิพพานะปัจจโยโหตุ เอาสาธุนำ สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ บางเทื่อก็คือซื้อบ่ออกบางเทื่อก็แวบแวบออกมา แม่ยังเกาะ
สายไหมคายแคเจ้าค่ะ สายไหมคายแคเพิ่นให้เอามาถวายเจ้าค่ะ
อันนี้บ่ โอ้สายไหมค่าแค่ว่าสันเนาะ เออโมทนาสาธุเนาะ นอกจากนั้นแม่ชีสุชิสุพี ตระกูลวงสำแดงน้อมถวายปัจจัยหลวงตาอยู่วัดปิโสภารามวัดได้นี่ จำนวนหนึ่งร้อยบาทนอกจากนั้นคุณแม่อนุเสง ปัสสา นามสกุลปัสสาคือนามสกุลทิดฟอร์ด เนาะ พร้อมลูกหลานและญาติธรรม น้อมถวายความสะดวกหลวงตา จำนวนเงินนี่ห้าพันบาทเด้อโมทนาสาธุ คุณเรนู อย่างน้อละ
อัดเพนมา
นะ
เขียนอัก อัคระเพนครับ อัคระเพนพัน
แค่พวกเขียนมันจะชัดนี่มันเนาะ
วางข้อคุ้ย
หืม
วางข้อคุ้ยล้อเรือครับ ในอากาศครับผม
อ๋อ ข้อคุ้ยบ่หัน ว่ามันตัวเต่า โอ้ยข้อคุ้ยเขาก็หัวมันก็มาทางนี้ตัวละ
ครับ
อ้าวคุณโยมเรนูโน อัคร เพ็ญพันธ์ คุณพจมานบุญเสมอกุล น้อมถวายปัจจัย เพื่อบำรุงท่าขันหลวงตาจำนวน สองพัน บาทนิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นคุณมาลาเถื่อนกลางแม่น้อยนอ พร้อมลูกหลานอำเภอศรีสงครามร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธ จำนวนเงินห้าร้อยบาทอุทิศบุญกุศลให้บิดามารดา โดยเฉพาะคุณพ่อ บุษบา เกตราโน อันนี้จะขออนุโมทนาสาธุ แม่ชีฟ้ามัน บวชแล้วได้เป็นมาเป็นเจ้าภาพอัน มงคลพิธีพิเศษ สามสิบปีวัดเก่าเฮาสมโภช เพิ่นว่าพิธีบวงสรวง เดี๋ยวนี้บวชแล้วนะ แม่ชีฟ้าน้อมถวายปัจจัยหลวงตา นี่จำนวนเงินนี่สามพันบาทเด้อจึงขออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้นนอหลวงตาพร้อมคณะสงฆ์ ญาติโยมคุ้มวัดบ้านกระบอกทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนา หลวงตาไปแวะบัน วัดสนมหมากย่านี่ จำนวนเงินทำบุญนี่เจ็ดพัน หกร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เนาะ และนอกจากนั้นก็ขอ อนุโมทนาเนาะ นายอนุรักษ์จันทบาล ถวายสังฆทาน หนึ่งร้อยบาทเด้อผู้ใดอนุรักษ์จันทบาล ฮะ
อยู่ปทุมธานี
ปทุมธานี
ครับมันทาง
บอก
ปูคนมา
โอ้ เนาะ อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้น อีอย่างอันนี้ พระอย่างละ
พระสุขสันต์ครับผม
โอ
ทิตาสา
้พระสุขสันติตสาโรโน ทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟนี่สามร้อยบาทบูชาธาตุขันธ์ ธาตุขันธ์ไผโนบันนี้สองร้อยบาทเนาะ รวมเป็นห้าร้อยบาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นพระมหาทองแดง อรินชโย นายวิชัยนางปุยสันตยากุล สัตยากุล และครอบครัวร่วมทำบุญเนาะ ถวายบำรุงธาตุขันธ์องค์หลวงตานี่สามร้อยบาทร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธ สามร้อยบาทร่วมถวายค่าภัตตาหาร สองร้อยบาทร่วมสร้างกุฏิสงฆ์นี่เนาะ สองร้อยบาทชำระหนี้สงฆ์อีกหนึ่งร้อยบาท รวมเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ พ่อประหยันเนาะแม่วันเพ็ญงามสนิท บ้านสะแงะนี่เนาะเพิ่นมาทำบุญเนาะขออนุโมทนาเด้อ นอกจากภัตตาหารอะไรต่างๆแล้วก็มีจตุปัจจัยไทยธรรม บำรุงบวรพุทธศาสนานี่ สองร้อยบาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นพระมหาอนุรักษ์ธรรมคเวสโกวงเล็บมหาแมว พร้อมโยมแม่จันหอมหลีหลงศรีและญาติญาติ ทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนาวัดบ้านกบ่อนี่จำนวน สี่ร้อยบาทเด้ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อจูมวงอนันต์ ขึ้นสิขึ้นหอดโยมพ่อเนาะ โอ้ยจะเป็นดีแห้ง ขึ้นหอดผู้นั้นขึ้นหอดผู้นี้ก็ทำบุญอุทิศให้ ตลอดทั้งปู่ย่าตายายและญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นิพพานะปัจจโยโหตุ แล้วก็สุดท้ายเนาะ <coughs> อาจารย์ ม่นเนาะโอ้บางแย่งลูกคักอีหลีแม่วัดนี่ดี ดาบตำรวจวัชรินทร์ศรีพิลา ทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์ บำรุงวัดนี่อุทิศให้ปู่ย่าตายายและญาติญาติที่ล่วงลับไป ตลอดเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะจำนวน ห้าร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโห ตุ อนุโมทนาสาธุพร้อมกันเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาฟังพุทธพจน์สั้นๆ